สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้เราพามาชมเป็นรถ Vios นะครับผมสีดำนะครับ เรามาดู Vios ตัวนี้นะครับ 2013 มาจัดชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ชุด Drive68 นะครับผม คันนี้ถอดชุดสเกิร์ตเดิมออกนะครับ ที่ใช้งานมานานแล้วนะครับ เริ่มเก่าแล้วนะครับ ใส่ชุดนี้เข้าไปนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ รถดูใหม่ขึ้นด้วยนะฮะ สวยงามอินเทรนด์มากนะครับผม เส้นแดงนะครับแบบนี้ ครับดูนะครับด้านหน้านะครับ งานนะครับแบบนี้ ทำสีตามรถนะครับ มีเดินเส้นแดงนะครับ พร้อมโลโก้นะครับ Drive68 แบบนี้นะครับ ด้านข้างครับ ด้านท้ายเป็นท่อคู่นะครับ และมีไฟทับทิมให้นะครับ1ชุดนะครับแบบนี้ ลูกค้านี่กลับมาดูรถอีกทีนี่แบบโอ้โห เหมือนได้รถใหม่นะครับจำแทบไม่ได้เลย ครับออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ชุด Drive68 นะครับสำหรับ Vios นะครับ 2013 ถึง 2016 โฉมนี้นะครับผม อยากแต่งแบบนี้นะครับทักมานะครับ ร้าน BR Skirt นะครับโซนมหาชัยพระราม2ครับผม วันนี้เราไปก่อนนะครับ อยากแต่งทักได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ